สิว่า tiger ลักษณะมันเป็นยังไงแต่ภาษาอังกฤษ <laughs> เล่าให้แสนดีฟังหน่อย
เฮ้ยยังไม่รู้เรื่อง
<laughs>
Tiger Tiger is a is a shoe you know shoe shoe very famous shoe
แล้วมันอะไร โอนิสุกะ
Onitsuka Tiger
โอนิสุกะ tiger โอ้แสนดีมองว่าพ่อพูดอะไร
very famous shoe you know
No
Onitsuka Tiger
tiger เอ่อ like animal อุ้ย hippopotamus <laughs> มันยังไงคะลูก
กดหนูต้องกด
โอเค Tiger tiger อุ้ยฝนตกแล้ว
Tiger
สวัสดีพี่ๆค่ะ
Tiger
ตึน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  <laughs> ไม่เปิดไฟกันนะ
Three
ดัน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  ดัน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 
Elephant Monkey Rat Tiger Three Two One
ขอบคุณค่ะ
Elephant
ขอบคุณดอกกุหลาบจากพี่อะไรนะอเมอร์เหรอ อาจจะ อ่านชื่อผิด น้องแสนดีเจ็ดเดือนแล้วค่ะ แทนแทน
Tiger
แทนแทน แทนแทน แทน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  แทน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  <laughs> ขอบคุณสติกเกอร์ทางขวามือด้วยนะคะ โอ้โห โอ้โห มือหนักมากเลย
เอาสิ
โอ้แสนดีได้หมวกด้วยนะ หมวกเท่มากเลย ขอบคุณค่ะ คุณ คุณ คุณยูใช่ไหมคะ ป้าเอ๋แสนดี ขอบคุณพี่ตั๊กแตนนะคะ ขอบคุณพี่เทรซี่นะครับ เสือร้องยังไง เสือร้องยังไง ว้าวมังคีร้องไง
เก่งไม่กับแมว
ลิงร้องยังไง
เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก
ช้างร้องยังไง
แปลนแปลนแปลน
แปรนแปรน กินดีกว่า
เออ
ดันดันดัน
เออมาตี
แทนดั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 น ดัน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  ดัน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  ทันทัน หนึ่งสองฮู้
มงที่มง
ฮู้ ดูนะดูนะแสนดีดูนะ ท่านท่าน ท่านท่าน น่าง่วงมากเลยลูก นอนไหม ท่านท่าน โอ้เสียงอะไรคะ
เสียงช้าง
เสียงช้าง หน้าเหมือนปู่ ทัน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  ทัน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  ทัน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 
ง่วงยัง
ง่วงแหละณเวลานี้ ตาลอย <laughs> อ่ะแม่ค้าตั้งร้าน ตั้งร้านขายเลย แม่ค้าตั้งร้านขายนะตั้งร้านขายอะไรบ้างคะ สับปะรด ขายกล้วย ขาย ส้มค่ะ ขายสาลี่ค่ะ ตอนนี้เหรอมีคิวร้องเพลงเมื่อเมื่อวานก็ไปร้องเพลงมาค่ะแล้วก็วันนี้จะไปถ่ายหนังตอนนี้แม่ถ่ายหนังอยู่นะแล้วก็คอนเสิร์ตด้วยสิบเจ็ดนี้เจอกันได้ที่ระยองนะคะงานผลไม้สิบแปดเจอกันที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ อยู่ใกล้ที่ไหนก็มาเจอกันได้นะครับ อ่ะจ้า จ้า <laughs> ส่งต่างจังหวัดไหมหมายถึงว่า ผลไม้ใช่ไหมคะ <laughs> แม่ค้าขายอะไรบ้างคะทุเรียนมีไหมคะ Do you have durian? Do you have durian? มีไหมคะ อืม ไปด้วยจ้าสิบเจ็ดนะสิบเจ็ดน่าจะร้องประมาณสองทุ่มนะคะที่งานผลไม้จังหวัดระยองเต็มวงนะสิบเจ็ดเต็มวงมาเจอกันได้ดนตรีสดมีรำวงมีวาไรตี้เลยมาแดนกันหน้าเวทีชวนเพื่อนพ้องน้องพี่มานะจ๊ะ ซื้อสับปะรดซื้อสับปะรดส่งสุพรรณค่ะพี่บอก แล้วก็วันที่สิบแปดนะคะสิบแปดเปาไปร้องที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเวลาหกโมงเย็นนะคะมาเจอกันได้นะครับ ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  แม่ค้าพี่เขาบอกว่าขอสับปะรดค่ะสับปะรด ส่งสุพรรณ อ่ะ ใส่สับปะรดให้หน่อยค่ะ ใส่สับปะรดในถุงให้หน่อยได้ไหมคะ <laughs> ตึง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  ตอนนี้น่าจะเจ็ดค่ะน่าจะเจ็ดโล แสนดีเป็นสาวไซส์มินิค่ะ เพราะว่าบ้านนี้ตัวเล็กๆ <laughs> บ้านนี้ตัวเล็กๆน้อยๆตัวมินิมอล ส่งสุพรรณค่ะขอบคุณพี่แพตตี้ครับ เดี๋ยวคุณแม่จะไปเตรียมตัวแล้วนะคุณแม่จะเดินทางไปถ่ายหนังวันนี้ค่ะวันนี้ถ่ายตั้งแต่บ่ายยันเที่ยงคืนเลยมั้งวันเนี้ย เอ๊ะอ๋อแม่ค้าเรียงของได้ไหมคะ โอ้ฝนมาแล้วลูก ฝนตกหนักมากเลย บ้านพี่ๆฝนตกไหมคะ บ้านแสนดีฝนตกนะ อะไรคะลูกอ๋อสตรอเบอรี่เหรออ่ะหนูเก็บสตรอเบอรี่ให้คุณแม่สิ โอเคนี่สตรอเบอรี่อยู่นี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ สาลี่สุพรรณ ตกแล้ว พัทยาตกนี่ตอนนี้อยู่แถบสายไหมตกหนักเลย ลาดพร้าวตกทุกวัน วันนี้เปาไปถ่ายแถวแถว อะไรอะ ถ่ายแถวแถว เอ่อริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะประมาณพระรามสาม น่าจะตกอยู่นะ ซื้อกล้วยส่งจันทบุรีแลกกันไหมคะแลกกับทุเรียนจันทบุรีไหมคะ <laughs> สมุยตกทุกวันเลย กำลังตกเลยค่ะปากเกร็ดเหรอ เมื่อวานเปาไปร้องแถวแถวเอ่อ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ เป็นงานของ จี แอล โอ ว้าว นนทบุรีเนาะ บางบัวทองกำลังจะตกค่ะ เอาเอาเอานี่ออกกันดีกว่า อือ อยากให้น้องแสนดีมาเที่ยวจังหวัดตรังค่ะ เดี๋ยวให้โตก่อนนะ เดี๋ยวให้โตกว่านี้จะพาเที่ยว เดี๋ยวให้คุณแม่ถ่ายหนังเสร็จปีนี้เดี๋ยว น่าจะไปปลายปีน่าจะออกเที่ยวได้แหละ ช่วงนี้คุณแม่ก็งานยุ่ง อันไหนสตรอเบอรี่คะ ขอสตรอเบอรี่ได้ไหมคะ ขอสตรอเบอรี่ได้ไหมคะ มืดทุกที่เลยตอนนี้ใช่ค่ะตกหนักมาก อืม เดี๋ยวแม่จะไปแล้วนะ แม่ไปทำงานก่อนนะคะ บายบายพี่ๆก่อนเร็ว เดี๋ยววันนี้แม่จะเดินทางไปถ่ายหนังตอนเนี้ยแหละ ฝนตกแน่ๆเลย ระหว่างทาง สวัสดีค่ะ บ๊ายบายก่อนเร็ว บายบาย สวัสดีค่ะ บายบาย สวัสดี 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 ดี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  สวัสดี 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 ดีดี เอ๊ะ ดีดี ดีดี เอ๊ะ เอาไหม อ่ะสวัสดี สวัสดี สวัสดี ดีดี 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 บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายยังไงครูบ๊ายบายอย่างนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบาย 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 <laughs> โอ้ยกมือขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ โอเค ได้ละ บ๊ายบาย